ช่อง 7 ปัดข่าวสรยุทธเตรียมร่วมงาน เจอลือสะพัดจ่อเข้าวิกหมอชิตหลังได้พักโทษเร็วๆนี้ หลังจากช่วงก่อนหน้านี้ สื่อบางสำนักรายงานว่านายสรยุทธพิธีกรข่าวชื่อดัง ซึ่งปัจจุบันได้รับโทษอยู่ในเรือนจำกำลังจะเข้าร่วมกับช่อง 7 เนื่องจากกำลังได้รับการพักโทษเป็นกรณีพิเศษ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมที่จะถึงนี้ แต่ว่าล่าสุดรักษาการกรรมการผู้จัดการของช่อง 7 ยืนยันว่าข่าวลือดังกล่าวไม่เป็นความจริง จึงขอปฏิเสธข่าวที่มีการนำเสนอว่านายสรยุทธจะเข้าร่วมงานกับช่อง 7 ทั้งนี้นายสรยุทธอยู่ระหว่างการรับโทษในเรือนจำ หลังจากเมื่อวันที่ 21 มกราคม 2563 ศาลฎีกาตัดสินจำคุกเป็นเวลา 6 ปี 24 เดือน จากคดียักยอกค่าโฆษณาเกินเวลา แต่เนื่องจากทรงมีพระราชทานอภัยโทษให้แก่นักโทษ ซึ่งนายสรยุทธเป็นหนึ่งในบุคคลที่เข้าเกณฑ์ จึงเป็นที่คาดการณ์กันว่าจะได้รับการพักโทษในช่วงอีก 1-2 เดือนนี้